สวัสดีครับ วันนี้จะสาธิตครับผมการทำนะครับ การใส่รูปร่าง Graphic นะครับ และหมุนองศาเป็นวงกลมอย่างรวดเร็วนะครับ เราสามารถที่จะประยุกต์เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับทำเป็นชิ้นงานอย่างนี้นะครับ เป็นข้อสอบแบบวงกลมก็ได้นะครับ หรือจะเป็นตัวหมุนนะครับ อย่างที่เราเคยเห็นกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ มาลองดูวิธีกันครับผม ผมสาธิตนะครับ การทำแบบแรกให้ก่อนนะครับ สมมุติว่าผมจะทำเป็นตัวหมุนแล้วกันนะฮะ ผมแทรกรูปร่างสามเหลี่ยมเข้ามานะครับ แล้วเราก็สำเนาฮะ Ctrl D Dog นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาหมุนนะครับผม rotate นะฮะ กลับข้างนะครับ ผมจับมาต่อกันนะครับ แล้วเราก็ Ctrl G นะครับ Ctrl A ก่อนนะฮะ Ctrl G จัดกลุ่มนะครับผม อ่า เราก็ได้ชิ้นหนึ่งชิ้นนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้มันต่อเนื่องกันเป็นวงกลมนะฮะ วิธีการก็คือหนึ่งนะครับ กด Ctrl D Dog ครับผม นะฮะ แล้วก็เอามาเรียง ต่อติดกันนะฮะ Ctrl D แล้ว กด Alternate นะครับ ลูกศรทางขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ ถ้าขวาก็ไปทางขวานะครับ ถ้าซ้ายก็ไปทางซ้ายอย่างนี้นะครับผม Alternate ลูกศรนะครับ เสร็จแล้วก็ Ctrl D Dog ต่อเนื่องครับผม Alternate ขวา Ctrl D Alternate ขวา Ctrl D Dog Alternate ขวา Ctrl D Dog นะครับ Alternate ลูกศรชี้ขวานะครับ Ctrl D Dog Alternate ลูกศรทางขวานะครับ ทำต่อเนื่องกันไปจนครบ วงกลมนะครับ เราจะสามารถทำชิ้นงานได้อย่างรวดเร็วนะฮะ เสร็จแล้วครับผม กด Ctrl A ครับผม Ctrl G จัดกลุ่มนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ ทำใส่ขอบนะฮะ ใส่สีนะครับ ได้เลยนะครับ แล้วก็ทำแอนิเมชันนะครับ อย่างเช่นว่าผมจะทำเป็นแบบ spin หมุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ได้งานแล้วครับผมนะฮะ ทีนี้ถ้าจะเอามาประยุกต์ใช้ครับ เราก็คือแค่กด Shift ค้างไว้ครับผม ดึงให้เป็นวงกลมวงใหญ่นะครับ ที่อยู่เต็มหน้าจออย่างนี้นะครับ แล้วผมก็อาจจะแทรกนะครับ รูปภาพนะครับ ที่เรามีอยู่เข้ามาสักหนึ่งอันนะครับ แล้วก็รูปภาพนี้ก็ไว้ตรงกึ่งกลางนะฮะ ตรงที่เป็นจุดหมุนตรงกลางนี้นะครับ จะเอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะฮะ ทำการตกแต่งได้เลยนะครับ แล้วก็ลองฉายดูนะครับ นี่นะฮะ เราสามารถที่จะปรับให้หมุนช้าหมุนเร็วได้นะครับผมนะครับ ไปที่แอนิเมชันเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ให้หมุนช้าลงก็เพิ่มเวลาเข้าไปนะครับ ก็จะหมุนช้าลงแล้วครับ นะครับ นี่คือวิธีหนึ่งครับ วิธีสองนะครับผม การจะทำเป็นงานที่คล้ายแบบนี้นะครับ นี่สวยงามนะฮะ ขั้นตอนก็คือ ผมก็แทรกนะครับ รูปร่างนะครับ เป็นวงโดนัทขึ้นมาก่อนนะครับ หนึ่งอันนะครับ กดชิปค้างไว้ให้เป็นวงกลมนะฮะ แล้วก็ปรับขนาดโดนัทให้ สวยงามพอดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม เราก็แทรกนะครับ รูปร่างสี่เหลี่ยมธรรมดานี่แหละครับผมนะฮะ พาดกึ่งกลางไปเลยนะครับ ปรับความหนาให้ ตามต้องการนะครับ นำมาทาบนะครับให้กึ่งกลางนะครับ ทั้งแนวตั้งแนวนอนนี้เป็นต้นนะฮะ เพื่อความชัวร์นะครับ เราก็ใช้ align ดีกว่านะครับ align center นะครับ align middle นะฮะ ใช้เทคนิคเดิมที่วันนี้ลองเล่นกันนะครับหนึ่งก็คือเอาตัวนี้นะครับกด Ctrl D Dog นะครับ เอากลับมาวางให้พอดีกันนะครับ แล้วก็ alternate ลูกศรทางขวา Ctrl D alternate ลูกศรขวา Ctrl D Dog alternate ขวานะครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับผม เขาก็จะ เว้นช่องไฟนะครับผมให้เราเอง อัตโนมัติเลยนะครับ จะเป็นการทำได้อย่าง รวดเร็วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้อย่างนี้แล้วนะฮะ เราก็ทำการ รวมรูปร่างนี้นะครับผม ใช้ format รวมรูปร่างนะครับ เราลอง subtract เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วครับผม ได้ชิ้นงานตรงนี้มาเป็นวงกลม เราสามารถเอามาทำนะครับ เป็น เปอร์เซ็นต์นะฮะ เหมือนกับเป็นป้ายเป็นสัญลักษณ์บอก Graphic ในการบอกนะครับ ความเคลื่อนไหวนะฮะ หรือเปอร์เซ็นต์การขยับได้เลยนะฮะ ง่ายๆ หรือจะกระทั่งจะเป็นเรื่องของ ชุดข้อสอบก็ได้นะครับผม วิธีการเดียวกันเองเลยนะฮะ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมนะฮะ วิธีการนี้นะครับ ง่ายๆครับผม Ctrl D Dog แล้วก็ Alternate นะครับ ไปทางขวาหรือซ้ายก็ได้นะครับ